จบข่าวติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงละครเรื่องแม่โขงและละครสามีชั่วคืนคืนนี้เสนอให้ชมเป็นตอนแรกนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะสัจจะมนุรักเขยะควรรักษาสัจจะ
ส่วนภาพปิดท้ายข่าวนี้ครับเป็นภาพตุ๊กตาหิมะขนาดยักษ์ความสูง สิบแปด เมตร ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญแห่งใหม่บริเวณริมแม่น้ำซงฮวาในนครฮาร์บินมณฑลเฮหลงเจียงของจีนก็สร้างขึ้นจากกำลังคนครับจากหิมะปริมาณ สองพัน ลูกบาศก์เมตร
ซึ่งเจ้าตุ๊กตาหิมะยักษ์ตัวนี้นะคะก็จะคงสภาพไปจนถึงกลางเดือนมีนาคมค่ะเมื่อสภาพอากาศอุ่นขึ้นก็จะถูกรื้อถอนออกเราลากันไปพร้อมภาพนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ